แตงโม นิดา บินไปเกาหลี หมอตัดถูกเส้นประสาทตา แตงโมยิ้มสู้ แม้ไร้งานละคร ล่าสุดทั้งนี้แม้จะให้หมอที่ประเทศไทยแก้แล้วแต่รูปปากก็ยังคงผิดรูปอยู่ซึ่งทางเอิร์ธพร พรหมพร และร่วมในรายการก็ได้ส่งกำลังใจให้สาวแตงโมผ่านมรสุมชีวิตครั้งนี้ไปให้ได้ เพื่อกลับมาสร้างความสุขเพื่อแฟนๆตามเดิม ตอนนี้ก็พยายามรักษาให้เป็นปกติให้ไวที่สุด ก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจ เพราะจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่ที่สุขภาพจิตด้วย วอนชาวเน็ตอย่าบูลลี่เรื่องปาก เพราะมาจากความผิดพลาดหมอที่ผ่าตัดค่ะ